สวัสดีครับอันนี้คือเบื้องหลังของการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง ล้างมือกันหน่อยครับผมนะฮะก็อย่าลืมไปกดติดตามกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับผม นะฮะโอเคนะฮะ โอเคครับผมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับโอเคครับ โอเค พี่ลงมา หนึ่งสองสามเดินมา โอเคหยุด